ดังนี้ทุกท่านได้ทราบแล้วว่าเมื่อเดือนสุลาคมที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จสวรรคตรข้าพเจ้ารู้สึกตื่นตันที่ได้เห็นประชาชนทุกหมู่เหล่าพร้อมพร้อมกันมาถวาย สักการะพระบรมศพอย่างต่อเนื่องด้วยความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณีากิจที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อบ้านเมืองตลอดมาจึงขอขอบใจทุกท่านเป็นอย่างยิ่งและข้าพเจ้าจะถือน้ำใจไมตรีของทุกท่านในครั้งนี้ เป็นกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจทุกอย่างโดยเต็มกําลังความสามารถต่อไปในรอบปีที่ผ่านมากล่าวได้ว่ามีเหตุการณ์ที่น่าวิตกวงใยญอยู่พอสมควรเช่นสถานการณ์ระหว่างประเทศในส่วนต่างๆของโลก ที่มีความแปรปรวนและตึงเครียดรวมทั้งภยัยธรรมชาติอันร้ายแรงซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ได้เผยให้เห็นปัญหาข้อขัดข้องในด้านต่างๆอันกระทบกระเทือนถึงชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนขวัญและกำลังใจของเราทุกคนอยาา่างว่า ด้วยเหตุนี้การเพิ่มพูนสัมพันธไมตรีระหว่างมิตรประเทศและเสริมสร้างความรักสมัครสมานร,ระหว่างเราทุกคนในประเทศเดียวกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะร่วมแรงร่วมใจกันให้เหนียวแน่นยิ่งขึ้น ในอันที่จะประกอบกรณยกิจตามภาระหน้าที่ให้ประสานสอดคล้องกันโดยยึดมั่นในความถูกต้องความดีงามและประโยชน์ของส่วนรวมประเทศชาติซึ่งจะทำให้ทุกคนในชาติได้รับประโยชน์สูงสุดความร่วมมือดังกล่าวนี้จะเป็นหลักประกัน ความมั่นคงของบ้านเมืองและความร่มเย็นเป็นสุขของเราทุกคนได้อย่างแท้จริงขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัชนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปราศจ,จากทุกปราศจ,จากภัยและมีความสุขความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศหน้านี้และตลอดไป